สวัสดีครับ วันนี้ครับพามาชมรุ่นคันนี้กันเลย คันนี้เป็น Next Gen รุ่น XLT เกียร์ manual นะครับผมราคา 904,000 บาทนะครับ คันนี้แต่งเท่ๆครับผม clean clean นะครับ สีดำเงาเงาแวบๆอย่างนี้เลย คันนี้แต่งอะไรกันบ้างนะครับผม เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับผม คันนี้นะครับแต่งกระจังหน้าไม่เหมือนคนอื่นนะครับ เพราะว่ากระจังหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกระจังหน้าทรงเจ้าม้าป่านะครับผม Mustang นะครับผมสีโครเมียมเงาๆแบบนี้เลยครับเท่ๆนะครับผมนะครับพร้อมกับไฟ mini light 3ดวงนะปกติเราจะเห็นแต่กระจังหน้าทรงแรปเตอร์ใช่ไหมครับเป็น FORD ตัวใหญ่ แต่นี้เป็นกระจังหน้าเจ้าม้าป่า Mustang เท่ไปอีกแบบหนึ่งครับผมอันนี้นะครับเป็นตัวเลือกให้กับลูกค้านะครับผมถ้าเกิดว่าอยากได้แบบนี้สั่งได้นะฮะใส่กรอบครอบไฟมาเรียบร้อยแล้วสำหรับรุ่น XLT เนี่ยโคมไฟหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอกตัวนี้จะเป็นชุด LED ทั้งหมดเลยนะครับไฟ LED และเปิดปิดออโต้ได้มีไฟ daylight นะครับผมใส่กรอบครอบไฟมาเป็นสีดำด้านให้เข้ากับกระจังหน้าที่เป็นกระจังหน้าเจ้า Mustang แบบนี้เลยนะฮะกระโปรงหน้า clean clean ครับผมด้านข้างไม่ติดสติ๊กเกอร์นะครับแต่ว่าตัวนี้เปลี่ยนแม็กครับผมมาดูแม็กกันแม็กและล้อขนาด 20 นิ้วนะครับผมเป็นล้อของ Oasis นะครับนี่เป็นแม็กดำเงาตัดด้วยขอบสีเงินแบบนี้เลยนะฮะออฟเซ็ต-44นะล้อจะยื่นๆหน่อยหนึ่งนะฮะส่วนยางเนี่ยเป็นยาง 33 คูณ 12.5 R20 นะครับผมนะครับยางก็สวยนะครับผมแม็กก็สวยโอ้โหยกความสูงขึ้น 2 นิ้วนะครับผมแล้วก็ใส่โป่งคิ้วล้อขึ้นมาให้มันรับกับตัวล้อแม็กที่หน้ากว้างขึ้นนะครับผมเป็นสีดำเงาปักหมุดสีเงินแบบนี้เลยนะฮะตัวนี้เครื่อง 2.0 ลิตรครับผมเทอร์โบนะครับใส่เบ้ารองมือจับให้ลูกค้าติดฟิล์มติดกันสาดแล้วก็ใส่ราวหลังคาเพิ่มเข้ามาเป็นสีดำแบบนี้เลยนะฮะ เท่ๆนะผมไม่ต้องเลอะเทอะอะไรมากมาย สวยดีครับclean clean อย่างนี้ก็สวยดีนะครับด้านท้ายนะผมด้านท้ายก็ใส่กรอบครอบไฟมานะผมใส่กาบฝาท้ายมาเป็นกาบฝาท้ายสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับเป็นฟอนต์ FORD นะฮะตัวนี้มีกล้องมองหลังให้แล้วสำหรับรุ่น XLT นะครับผมทั้งออโต้และ manual เลยนะครับแล้วก็ติดตัวอักษรครับตัวนูนครับเป็นอะคริลิกตัวคำว่า Ranger ครับนูนขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับกันชนท้ายมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมท่านเพื่อนที่ไหนสนใจนะครับผมก็ติดต่อต้นมาได้เลยนะครับต้นอยู่ที่ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับแต่งได้ทุกสไตล์ครับที่นี่นะครับผมเป็นทีมงานยอดขายอันดับหนึ่งอยู่แล้วครับผมเพราะนั้นทั้งทีมงานช่างทีมงานฝ่ายขายนะครับผมก็ไว้ใจได้นะครับผมแต่งรถมาเป็นร้อยๆคันต่อเดือนนะครับผมเพราะนั้น ถ้าท่านสนใจติดต่อต้นมาได้เลยนะครับผมทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้วนะครับผมก็ต้นอยู่ที่ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ ก็ฝากเพจต้นด้วยนะครับผมฝากก็ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะแล้วเดี๋ยวจะเอารถสวยๆดีๆแต่งหล่อๆมาให้ชมกันอีกวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ